กิโลนะครึ่งยางอ่ะ
ครับผม 200
นะ 200กิโลนะเอาเลยไหม
เอาเลยครับ
กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้นะกดนี้ตามจะขึ้น F1 ปล่อยมือนะครับ
ครับผม
F1 ก็กด SP ขึ้นแคล0กด SP D1 D1 เนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เป็น 0.5 เปลี่ยนตัวเนี้ย .2 .3 .5 ทีละครึ่งกิโลนะอันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย
ครับผม
เราต้องเปลี่ยนเป็น200กิโล200 กิโลตัวนี้ให้เป็น0ไป
200 กิโล
เท่ากับ 200.0 คือแม็กมัน
ครับผม
ถ้าเกินมันตัวเลขเป็น OL นะโอเคต่อไปปรับ0
ครับผม
calibrate 0กดอีกครั้งหนึ่งแต่ช่างไม่มีของคือ no load นะกดอีกครั้งหนึ่งมันจะ สแกนถอยหลังคือจำสูตรที่นั่น แป๊บหนึ่ง จนขึ้น add add ให้ใส่ตุ้มเลย5ลูก
ครับผม กำลังมัน
ใส่ตุ้มเลย5ลูก6ลูกได้5ลูกใส่ตุ้มเลยข้างบน อันนี้มันใช้อยู่ประมาณ45โลใช่ป่ะ
ครับผม
ใส่5ลูกก็พอ
อ่า นี่มันตันหนึ่งมัน50ปกติถ้าจ็อบไอ้จ็อบที่นี่ไม่รู้เขาที่ไหนเท่าไหร่ปกติตันหนึ่ง50ถ้าเป็นตัน 2ก็
อ๋อไม่เป็นไรเราเพราะว่าเรา calibrate 50ก็พอ
ครับผม
เวลาเราวางตุ้มไปสัญญาณมันจะเข้ามาอย่างเนี้ย เรื่อยๆ เข้ามาแล้วเนี่ย
อ๋อครับผม
เข้ามาแล้วเนี่ย
ครับผม อ๋อขึ้นมาแล้ว
ครบ5ลูกปุ๊บเดี๋ยวเราก็กด SP ครั้งหนึ่ง มันก็จะสแกนตุ้ม5ลูกเนี่ย ว่าเป็นเท่าไหร่แล้วใส่ตัวเลขไป
อืมครับผม
คือนี้เขาง่ายไม่ยาก โอเคแป๊บนึงแล้วกด SP นะมันก็จะถอยหลังเก็บมันจำข้อมูลตรงนั้นให้เรา ที่วางตุ้มไว้อะมันกี่มิลลิโวลต์
ครับผม
แล้วใส่ตัวเลขตามตุ้มไปเลย แล้วมันจะขึ้นคำว่าใส่ตัวเลขเข้ามาแล้วก็กดตัวนี้ให้เป็นเลข150โลใช่ไหมเราใส่ไป50โล
ครับผม
50โลปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ย50โลปุ๊บจดมันจำมันจะขึ้น R2 R2 เราไม่สนใจมัน ปรากฏตัวนี้ออกเลยมันจะโชว์50โลเอาลูกนึง 50.0 มันได้ 40.0 เอาลูกนึง ไปเลยอีกลูกหนึ่ง
เป๊ะ
ไปเลยไหม
เป๊ะเลยครับ
เป๊ะเลย
แม่นของเขาแม่นเนาะ
เครื่องมันทีบางครั้ง response มันดีมันแม่น ความเที่ยงตรงเครื่องมันสูงมันจะแม่นโดเซปกติเนี่ย20ใช่ป่ะ
ครับผม
โอเคออกมานี่เลยหมดเลย
หมดเลยนะ
หมดเลยหมดเลย
ตรงไหม
หมด
20
ออกหมดเลยออกหมดเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
แล้วอีกชุดนึงเข้าไปไหน
ไปนู่นไปของไอ้อะไรนายกตียังไงไปใส่ถังยาง
ซ่อมใช่ไหมอ๋อโอเค
ซื้อถังยางเพิ่มถังหนึ่ง
โอเคโอเค เดี๋ยวมาแถวข้างล่างเนี่ยวางแนวเชือกผูกนี่มันจะวางไงเอ่ยตัวนี้